เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ ราคาไม่แพง คันนี้เป็น Chevrolet Optra ปี สองพันแปด นะครับ รถปี สองพันแปด เลยราคาเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล รถใช้แก๊สนะครับ รถติดแก๊สจากศูนย์เลยนะครับ แต่ปัจจุบันปลดออกแล้วนะครับ เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ เดินทางไกลได้สบาย ภาษี หกห้า เล่มเอกสารนะครับ ราคาเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ภายในสวยงาม เป็นโทนสีครีมครับ ตัดกับลายไม้สวยๆ สไตล์ วี ไอ พี เลยนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังสีครีมเป็นเบาะผ้าครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แสนห้าเท่านั้นเอง รถยังใหม่ครับ ปียังใหม่อยู่ปี สองพันแปด ห้องเครื่องก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ